เริ่มต้นวันใหม่ด้วยคาถาชนะมาร ปัญจะมาเร คาถาศักดิ์สิทธิ์จากหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต ผู้ใดสวดเป็นประจำ จะช่วยป้องกันภัยทั้งปวง ไม่ว่าจะเป็นอันตรายจากอุบัติเหตุในบ้าน บนถนน หรือจากคน สัตว์ สิ่งของ และพลังร้ายทั้งหลาย ก็ไม่อาจกล้ำกลายได้ เพียงตั้งจิตให้สงบ แล้วสวดด้วยความศรัทธา บทสวดคือ Pañca māre jino nātho, patto sambodhimuttamaṃ, catusaccaṃ pakāseti, dhammacakkaṃ pavattayi. Etena saccavajjena, hotu me jayamaṅgalaṃ. ขออานุภาพแห่งพระพุทธจงคุ้มครองให้ชีวิตปลอดภัยทุกเมื่อ มีชัยชนะเหนือมารทั้งปวง เสริมดวง เสริมบุญ พ้นเคราะห์ พ้นภัย สวดทุกเช้าเย็น ชีวิตจะเต็มไปด้วยความร่มเย็นเป็นสุข Samantā.